สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมในพระจันทร์นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไป Half Moon Bay กันนะ ตะกี้อ่ะ ผมนั่งมาจาก Flinders Street ตอนนี้ผมก็ถึง Sandringham แล้วก็คือต้องมาตรงสถานีนี้ สถานีนี้เป็นสถานีที่เป็นแบบสุดสายนะฮะแล้วก็เราก็ต้องนั่งบัสไปต่อที่ Half Moon Bay กันหรือ ถ้าเราเป็นสายออกกำลังกายอ่ะเราสามารถเดินล้อจากริมทะเลไปได้เลยระยะทางก็ประมาณ2โลอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ไกลมากนะฮะเพราะว่าถ้าเรา อยากเดินนะแล้วบรรยากาศก็ไม่ได้ร้อนแดดก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะเย็นสบายนะฮะอากาศดีมากวันนี้เหมาะสำหรับการเดินเล่นด้วย โอเค ตรงนี้ก็เป็น Sandringham และคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชม ทะเลที่ สวยมาก Half Moon Bay นะฮะก็คือชื่อของมันนั่นแหละ น้ำที่ออสเตรเลียใสมากแล้วก็จะพาไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงโอเค ถ้าพร้อมรับชมกันแล้วแล้วก็ ไปกันเลยนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปกันเลยโอเคไป ตรงนี้จะเป็นของฝากจากที่นี่นะฮะเป็นร้านของฝากอะไรเงี้ย ตรงนี้คือเมืองที่อยู่ข้างนอก เมืองเขาสวยมากเลยทุกคนดูดิ นี่ ดูฮะโอ้โหยังสวยเลย เห็นปะ ข้างล่างนู่นอ่ะเป็นทะเล ตอนนี้ผมก็ พาเดิน ชมเมืองก่อนนะฮะว่าเมืองเขาเป็นยังไง นี่ฮะ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นที่รอรถบัสสามารถไปต่อที่อื่นได้ ก็เป็นนี่ก็เป็นบาร์นะทุกคนประมาณนั้น โอเค เนี่ยตรงนี้เป็นสายรถไฟที่เรามาจากตะกี้ ดูรอบ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ สวยงาม เฮ้ยทุกคนตอนนี้ผมมีเรื่องจะบอกว่าเราอะลงที่ station Sandringham ใช่ปะ แล้วมันต้องขึ้นบัสไปต่อที่ Half Moon Bay หรือเดินไปก็ได้ใช่ปะแต่เราอะดันขึ้น บัสผิด ใช่ปะตอนนี้เรากำลังเรียก Uber นะฮะเพื่อที่จะไป Half Moon Bay กัน และก็ เกือบถึงแล้วแหละ เราผิดพลาดเองเราไม่ได้ศึกษาข้อมูลมา ครบถ้วนนะฮะคือแนะนำว่าถ้าใครอยาก จะไป Half Moon Bay อะ ควรศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะฮะแต่ผมเนี่ยคนจริงก็คือ ไม่ดูเลยอยากไปก็ไปเลยอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงหลงโอเคนี่คือตัวอย่างที่ไม่ดีห้ามเลียนแบบนะฮะอายุต่ำกว่า40 ปีก็ต้องมีผู้ พูดไปเรื่อยแล้วโอเคนั่นแหละผมกำลังรอ Uber กำลังมานะฮะแล้วก็จะไปที่ Half Moon Bay กันโอเคยังไงเดี๋ยวผมก็จะพาไปชมอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็คือ ผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะโอเคนั่นแหละเดี๋ยว เราก็จะไปกันเลย Uber น่าจะมาละ ไปกันเลย ยูฮู โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่ Half Moon Bay กันแล้วนะผมจะพาเพื่อนๆเดินไปดูกัน อันนี้เป็นการเดินเลาะ ริมทะเลนะฮะแล้วตรงนี้คือ ทะเล เป็นคนเหนือที่ อยู่ติดทะเลเราเล่นตามมา โอเคตรงนี้ผมก็ เดินมา ตรงริมทะเลนะฮะนี่คือวิว สวยงาม โอเค ตรงนี้ก็เป็นทางที่เราต้องเดินเลาะไปตาม ริมทะเลนะเพื่อที่จะไป ตรงจุด ที่เราจะไปกัน ตรงนี้นะฮะ เราก็สามารถดูวิวได้เลย เนี่ยประเทศนี้มันก็มีที่เดินเลาะริมทะเลนะฮะตรงนี้น่าจะเป็นจุดชมวิวนะ เห็นเขาทำนี่กันเนี่ย ดู ข้างล่างก็สามารถลงไปได้นะฮะเป็นริมหาดเลยแล้วก็เล่นทะเลได้ชิวๆ ผมไม่รู้ว่าตรงแท่นตรงกลางนั้นคืออะไร นี่ไงเห็นปะ มีเก้าอี้ด้วยเนี่ยสำหรับนั่งชมวิว นี่ดู อึ๊บ นั่งชมวิวแบบตอนเช้าอะไรอย่างงี้ฮะแล้วก็ดื่มด่ำกาแฟแล้วก็ชม ทะเลไปด้วย เห็นปะ ประเทศนี้มันใส่ใจ คนนะดูดิ เจ๋งปะล่ะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลงไปข้างล่างนี้กันนะฮะ ทางลงไปเลยโอเคไปกันเลย let's go นี่คือผมมานั่งรอนะฮะแล้วก็ชมวิว ผมเดินลงมาจากข้างบนเมื่อกี้นะและ ตรงนู้น คือจุดที่เราจะไปกันเห็นปะตรงโขดหินอ่ะ อันนั้นคือเป็นจุดไฮไลท์ของคลิปนี้นะมันคือ Half Moon Bay Half ก็แปลว่าครึ่งหนึ่ง ประมาณนั้นนะฮะ นู่น มีคนอยู่เห็นปะผู้คนเยอะแยะเลยโอเคเราจะไปกันตรงนี้เรามานั่งรอชมวิวตรงนี้ตรงนู้นก็คือประภาคารนะฮะก็มีพวกร้านอาหารอยู่นั่นนะ เห็นปะเราสามารถมาตกปลาได้ฮะเอาไว้ EP หน้าผมจะพาทุกคนมาตกปลาที่ริมทะเลกันว่ามันจะเจ๋งสุดยอดแค่ไหนโอเคนี่เราก็จะเดินไปตรงนู้นกัน โอเคฮะ ไปกันเลย let's go ตอนนี้ผมก็เดินมาถึง เกือบกลางทางนะทุกคนคือเราต้องเดินผ่า ทรายเว้ย จริงๆอ่ะเราสามารถเดินเลาะข้างบนเนี่ยเห็นปะเดินเดินเดินไปแล้วลงตรงนั้นได้เลย แต่เรา advance ไงคือเราแบบ เพิ่งมาครั้งแรกนะฮะแล้วเราก็ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้างคือผมเป็นคนที่ถ้า คนที่ติดตามผมจาก YouTube ช่วงก่อนอะที่ผมอีกช่องหนึ่งอะ คือรู้ว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้วางแผนเลยคือลุยไปเลยลุยให้ทุกคนรู้เลยว่า สถานการณ์ที่แบบไปแบบเนี้ยมัน มีอะไรมากกว่าที่เราวางแผนไว้นะฮะ เราเล่นก็คือแถกบเกินไปจริงๆผมชอบแบบ เดินนี้แหละนี่ดูก็คือ เดินเลาะตามริม นะฮะ นู่นก็เป็นแบบว่า ทะเลแล้วตรงนั้นคือจุดที่เราจะไปกัน ตรงนู้นเลย โอเคนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราก็ ไปเดินต่อไปเห็นปะจริงๆเห็นไหมทางลงเนี้ย ถ้าอยู่ข้างบนนู่นอะ เดินลงมาแป๊บเดียว มันสามารถขึ้นไปได้ต่อข้างบนนู่นเลย บอกว่าระวังหินร่วงตกใส่หัวแตกนะฮะแต่สภาพนี้ไม่น่าจะแตกนะน่าจะตายเลยนะ โอเคตรงนี้ก็มีจุดถังขยะ นี่ มีที่นี่มีพร้อมฮะตอน summer ผมเชื่อว่าตรงหาดตรงเนี้ย น่าจะมีคนนอนเต็มกันเลยเพราะฝรั่งมันชอบแดด ตอนนี้เวลาก็บ่าย 2 โมงนะฮะ อากาศก็ ชิลๆทะเลใส เป็นอะไรที่เจ๋งสุดยอดมากเลย PM ก็ไม่มีดูดิอากาศดีมากที่ออสเตรเลีย ชีวิตดีๆที่ลงตัว กรุงเทพมหานครแหมเราเล่นไปกันต่อแล้วก็ต่อจาก ตะกี้นะเราก็เดินมาเรื่อยๆนะทุกคนดู นี่คือ พังหมดเลยน่าจะเขาจะมาซ่อม นี่คือทะเลนะฮะทะเลชิวๆผมจะพาทุกคนมาแวะ ตรงนี้ก่อน มานี่ ไปตรงนี้ นี่ฮะ น้ำทะเล ดูดิ ไอ้พวกนี้ก็เป็นเศษ ลูกหิน นี่ทะเล น้ำเย็นมากทุกคน โอ้โคตรเย็นเลยอะเราว่าเราต้อง เดินไปต่อกันตรงนู้นนะ ขึ้นไปต่อกัน โอเคนั่นแหละเดี๋ยวเราไปถ่ายโขดหินเพื่อนดูกันว่าที่นี่ มันมีอะไรทำไมคนถึงอยากมากันเยอะแยะ โอเคไปกันเลยนี่ครับทุกคนผมก็มาถึงตรงโขดหินแล้วนะที่แบบ มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไม มันก็เป็นแค่โขดหินอะไรอย่างเงี้ยดูดิ ดูโขดหิน ข้างบนแล้วเขาบอกว่าระวังหินร่วงด้วย นี่ฮะที่ที่ คนมากันเยอะแยะก็คือตรงนี้ข้างหลังผม นี่เองนะฮะ ดู โขดหินแล้วก็ มีนักท่องเที่ยวก็มานอนพักผ่อนหย่อนใจกันตรงนี้นะฮะ ดู นี่คือโขดหินที่เขามา เที่ยวกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามัน มีอะไรแต่ก็โดยรวมอากาศดีมากแล้วก็ โคตรดีนี่ฮะ ดู สุดลูกหูลูกตาเลยดูดิ ไงเจ๋งวะสุดยอดเลยให้มีคนมานอนอาบแดดกันตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะดู ตรงนี้ โอเคฮะผมก็พาเพื่อนๆดูพวกหินงอกหินย้อยเรียบร้อยนะแต่จริงๆไม่ใช่หินงอกหินย้อยหรอกมันคือหินที่มันถล่มลงมาจากข้างบน มันก็จะเป็น แบบนี้เลยเป็นดินนะฮะ ตรงนู้นก็มีเห็นปะ ตรงนู้นสูงมากโอเค เสร็จกันจากการดูพวกนี้หมดละคือผมคิดว่าทุกเพื่อนๆน่าจะ อยากดูอย่างอื่นที่ไม่ใช่พวกหินงอกหินย้อยโอเคงั้นคือ ทะเลฮะดู ทะเลสิ กว้างมากทุกคน นู่นอ่ะเป็นเรือสินค้า อะไรพวกนี้นะ คือ เข้ามาใกล้หน่อยครับตรงเนี้ย เป็นทะเลแบบสวยมากแล้วก็ ตั้งแต่นู่นเห็นปะแต่กล้องแพนไปหน่อย ข้างบนนู่นเลยจนถึงข้างล่างอ่ะฝั่งนู้น เลยนะ เราสามารถ วิ่งรอบ ได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบวิ่งไม่ได้อะไรเงี้ยเราสามารถวิ่งรอบไปได้หมดเลย เราสามารถวิ่งได้แล้วก็เดินชมธรรมชาติได้ฮะประเทศนี้คือ ชิลๆอากาศดี ไม่มี ขยะ ตามทะเลเหมือน ที่ประเทศที่ไหนนะโอเคเราจะไม่พูดกันดีกว่า นี่แหละฮะก็มีน้ำทะเลใสๆแต่ย้ำว่าอากาศมัน หนาวมาก และลมก็มาตลอดเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทดลองกันลงไปเล่นน้ำนะฮะเพราะว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่ด้วยถ้าเราลงไปเล่นอ่ะเราจะป่วยได้คือผมอ่ะเคยมาที่นี่แล้ว ช่วงมาแรกๆอ่ะผมไปตกปลาใช่ปะแค่เอาขาครึ่งหนึ่งลงไปอ่ะตอนน้ำมันเย็นจัดที่นี่เป็นวิกตอเรียมันติดกับ ทัสมาเนียแล้วมันก็จะหนาวมากทะเลอ่ะ แล้วลงจากทัสมาเนียก็ไปเป็นขั้วโลกใต้อะไรเงี้ยคือน้ำมันจะเย็นมากนะฮะไม่แนะนำให้ เล่นนะในหน้าหนาวนะแต่ summer เล่นได้นะฮะทุกคนโอเคนั่นแหละ ก็คือน้ำทะเลใสๆแล้วผมจะพาเพื่อนๆเดินมาตรงจุดไฮไลท์ตรงนี้เรียบร้อยละอันนี้คือที่เขาเรียกกันว่าจุดไฮไลท์ท้องฟ้าสีน้ำเงินไม่มี PM เลย นี่คือจุดไฮไลท์ที่ Half Moon Bay ที่ทุกคนอยากมากันนะฮะ เป็นไงบ้างเพื่อนๆผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบมากๆเลยนะเพราะว่าผมเองก็ชอบเหมือนกัน มันสวยดีแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาสวยงามเสมอนะฮะโอเคผมจะพาเพื่อนๆไปตรงนู้นกันเห็นปะ ตรงที่เขาสามารถตกปลาได้หรือว่าเป็นภัตตาคารอะไรเงี้ย ตรงนี้คือจุดไฮไลท์หลักๆนะที่ผมพาเพื่อนๆมาย้ำอีกรอบนึงนะฮะถ้าใครอยากมาอยู่ตรงนี้เดินเลาะมาได้เลยโอเค นั่นแหละฮะ ผมก็จะพาเพื่อนๆเดินกลับไปตรงนู้นคืน ไปกันเลย let's go นี่ฮะทุกคนเราก็เดินมาถึง ตรงที่เราชี้มาแต่กี้ไกลๆนะแล้วตรงนู้นก็คือ ที่ตกปลาฮะสามารถตกปลาได้แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นบ้าน สีให้เช่านะฮะ ให้เช่าบ้านสีกัน แปลกๆบ้านสี แปลกๆว่ะบ้านสีโอเค นั่นแหละฮะตรงนี้ก็เป็นที่สามารถตกปลาแล้วก็สามารถเล่นน้ำตรงนี้ได้นะฮะ โอเค แล้วเราก็สามารถมานั่งเล่นตรงนี้ได้นะแต่ระวังขี้นกนะฮะดูขี้นกเต็มเลย โอเคตามมา คลิปนี้เราจะไม่กงไม่กักอะไรนะเราจะถ่ายกันแบบความจริง 1,000,000% โอเค อันนี้เราเขาจะเปิดช่วงซัมเมอร์เฉยนะเป็นพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยไม่ใช่ดิเป็นใช่ร้านอาหารมีชิปอะไรเงี้ยเห็นปะ มีพวกแบบ แต่เขาปิดแล้วเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาวคือเขาไม่ค่อยมากัน ส่วนน้อยที่เขามากันหน้าหนาวนะฮะ แล้วก็ส่วนน้อยนั้นก็มีผมด้วยเห็นปะตะกี้เราจากตรงนู้นเลย นู่นเลยโคตรไกลฮะ โอเคแล้วก็มาถึงตรงนี้กันนะฮะตรงนี้เป็นที่ รวมของเรือนี่ฮะ ใครมีเรือช่วงซัมเมอร์ก็มาเอาตรงนี้ออกมาได้ตรงนี้เขาปิดไว้ละ หรือว่าใครสามารถฝากไว้หรือว่าจะมาเล่นตรงนี้แล้วก็มาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถฟรีนะฮะไม่ต้องห่วงว่าจะเสียเงินไหม โดยรวมที่นี่เป็นพวกร้านอาหารแล้วก็ที่จอดเรือ สำหรับมาเล่นกันนะโอ้มีคนว่ายน้ำด้วย โอเคแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆไปตรงนู้นกัน ที่เดินเข้าไปข้างในนะฮะสามารถเดินเข้าไปตกปลาหรือเข้าไปชมทะเลใกล้ๆอย่างเงี้ยนะ โอเคแล้วตรงนี้ก็ ผมพาเพื่อนไปตรงนู้นก่อนตรงนู้นจะเป็นวิว ที่สามารถมองไปเห็นอีกฝั่งของทะเลได้เลย นี่ เราจะเดินกันแบบ no ego นะฮะตามมาเลยทุกคนตามมา โอเค นี่ฮะ โอ้ฝั่งนี้ก็สวยดีนะเนี่ย ดูฮะบรรยากาศที่นี่คือดีมาก คือสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดก็คือบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะฮะว่าที่ ออสเตรเลียเนี่ยอากาศดีจริง ไม่ได้โม้นะทุกคนตามมา นี่ฮะ ดู อากาศคือดีมาก นี่เห็นไหม มานี่มานี่ โอ้ฝั่งนี้มีโขดหินทุกคนดูดิเห็นปะ เห็นไหมฮะ ก็มีพวกทะเลเต็มไปหมดเลยนี่คือวิวนะฮะเพราะว่า ผมพาเพื่อนๆดูโขดหินเยอะแล้วนี่ดูทะเลกันนี่เห็นปะ มันเราสามารถเล่นรอบๆได้หมดเลยนะเนี่ยทะเลยาวไปถึงตรงนู้นเลยสุดลูกหูลูกตา แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น วิว นี่ครับดู เห็นโขดหินข้างล่างนั้นปะสีดำๆอ่ะ มันจะเป็นพวกหอยแมลงภู่อยู่นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นผมพาไปลงไปดูได้นะ เนี่ยตรงนั้นอ่ะเห็นตรงโขดหินมาคือหอยแมลงภู่เต็มไปหมดเลย นั่นแหละฮะทุกคน โดยรวมก็ จะ เป็น ประมาณนี้ โขดหิน ทั้งหมดเลยแล้วก็ทะเล และผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเนี่ย ถ้าเราอยากมาใช่ป่ะเราอยู่ที่ Flinders Street อะขึ้นรถไฟลงที่ เซนต์แฮมเสร็จแล้วเราเรียก Uber ดีกว่าเพราะ Uber จากตรงนู้นมาถึงตรงเนี้ย สำหรับคนที่ขี้เกียจเดินนะฮะหรือว่าคนที่ขี้เกียจต่อบัสอะมาได้เลยแค่6เหรียญ6เหรียญนะฮะ ถ้าเรามากับเพื่อนเป็นกลุ่มเนี้ย6เหรียญอะถือว่าถูกมากนะเพราะว่าเราลงมาถึงนี่เลย ผมก็นั่นแหละฮะอยากบอกว่าผมก็มา Uber เหมือนกันลงจาก ตรง train station ปุ๊บก็นั่ง Uber มาเลย แล้วก็มาถึงนี่เลยง่ายมากการเดินทางที่สะดวกสบายแล้วไม่วุ่นวาย โอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะเพราะว่าตรงนู้นอะที่ผมจะพาเข้าไปอะมันล็อกไว้ฮะน่าจะเป็นสำหรับสมาชิกตกปลาหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอเคโดยรวมทะเลก็มีประมาณนี้ทะเลแสนสวยงามกว้างใหญ่ไพศาล โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ เพื่อนๆที่ติดตามก็ ขอบคุณมากๆเลยนะที่ติดตามผมจากใจเลยขอบคุณสำหรับ50 Subscribe แล้วก็ 1,000 วิวก่อนหน้านั้นนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้บ๊ายบายครับ บายเจอกัน